สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MaNekoHobby นะฮะ กับเกม Resident Evil ภาคที่ 5 นะครับ เฮ้ย อย่าเพิ่ง อันนี้มันสู้บอสแล้ว โอเค เดี๋ยวอันนี้เราต้องวิ่งก่อนนะฮะ ตอนนี้คือมันยังไม่มีอะไร แต่ว่าเราต้องกดปุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถ้าเล่นกับเพื่อน ใครที่กดไม่เก่งก็ อาจจะหัวร้อนกันนิดนึงเนอะ
What the hell happened here?
<laughs> อันนี้เล่นกับ AI ได้ครับ โอเค เพราะว่า AI มันกดไม่พลาดอยู่ละ มาแล้วฮะ เจ๊คนสวยนะฮะ ปวดท้องขี้
Excella,
โอเค
what's going on?
นี่ฮะ โดนเวสเกอร์หักหลังอีกแล้วนะฮะ นมห้อยมาเชียว
Chris, how nice of you to join us.
มาแล้วฮะเวสเกอร์
Wesker.
Don't worry. Your mission is at its end.
โอเค ก็เดี๋ยวลุยเลยก็แล้วกันเนอะ
Uroboros.
นี่ฮะ อย่าดูเพลินนะฮะ ต้องคอยกดนะครับ เฮ้ย กดสี่เหลี่ยม โอเค เฮ้ย กดทันมั้ยเมื่อกี้ อ่ะ ได้อยู่ มันจะมีต่อเนื่องฮะ หลายช็อตอยู่ ยิ่งเล่นความยากระดับสูง มันก็ปุ่มกดมันจะหลากหลายอ่ะนะฮะ โอเค อ่ะ รอดแล้วมั้ง เอ้า ยังฮะ รันฮะ วิ่ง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 กดกากบาท โอเค โอเค กระโดดอีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง หมดยัง หมดยัง โอเค น่าจะหมดแล้วครับ ฉากนี้ไม่นานฮะ แต่ว่าเดี๋ยวสู้กับบอส ก็ดูก่อนว่าอันตรายหรือเปล่า
Persistent son of a bitch.
โอเค
So now what?
ระวัง
Do you think our weapons can hurt that thing?
I don't know, but we gotta get the hell out of here before it destroys this place.
เดี๋ยว บางจุดมันจะ มีหนวดของมันนะ เอ้ย นี่ไง โอ้โห
Don't be reckless.
โอเค หลบไม่ทัน ก็ระวังนะฮะ
It's tearing through the ship! We can't stay here!
เรายิงได้ฮะ ก็ฉากนี้ถ้าสู้กับบอสเนี่ย เอา rocket มายิงแม่งเลยก็ได้นะ ซื้อ rocket ยิง <laughs> คือแบบทีเดียวจบไง ง่าย โอเค ได้ละ ข้างหน้า เอาลูกซองซัดแม่งเลยก็แล้วกัน อย่าเข้าไปใกล้นะ ถ้าเข้าไปใกล้แล้วเราโดนมันดูดเลือดนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะมีพวกไอเทมให้เราขโมยอ่ะ ไปตู้เปล่า มีอยู่ จำได้ อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ไหนล่ะ มันต้องมีดิ นี่ไง เหลืออยู่ตู้หนึ่งฮะ อ้าว เฮ้ย ตู้เปล่าหมดเลยเหรอ เฮ้ย โอเคเปิดให้หมดทุกตู้เลยก็แล้วกัน ตื่นนะ โอเคไม่ตื่นฮะ เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ อะไรวะ โอเคไม่ต้องเสียเวลาละไปเลย
My God.
เดี๋ยวข้างหน้าเจออีกเฮ้ยเดี๋ยวมึงก็โดนดูดหรอกเข้ามาสักใกล้เลย
How big it's become.
โอเคครับขึ้นมาชั้นนี้ละ เดี๋ยว อ๋อนี่ฮะ โอเคเรียบร้อย อ๋อ นี่ไงอ๋ออยู่ชั้นนี้มั้งนี่ไงมันต้องมีดิ ยังไม่เจอ ยังเชื่อมั่นอยู่นี่ไงเจอละโอเค แต่คืออันนี้เราเล่นแบบยากอ่ะมันก็เลยไม่มีพวกกระสุนให้เราด้วยนะฮะ เชื่อว่าเก็บ
Okay.
โอเคฮะก็เดี๋ยว จะว่าไปไบโอภาคหลังๆเนี่ยมันก็ชอบมาจบที่ฉากเรือเนอะ ไอ้พวกนี้มันแกล้งตายฮะสอยได้เลย ตัวไหนไม่ตายลุกขึ้นมา ไอ้ตัวนี้รู้สึกจะกลายร่างได้มั้ง ไม่ได้นะโอเคงั้นก็เคลียร์ เดี๋ยว เราต้องใช้คีย์ฮะ มา นี่ตัวกลายร่างฮะเป็นไอ้ตัวกลมๆเนี่ย คือถ้าวิธีฆ่าต้องยิงหางมันฮะเนี่ยมันจะมีส่วนเนื้อที่ยิงได้นะฮะ อันนี้มีไฟล์ โอเคแล้วก็คีย์การ์ด ครบละ ออกไปก็สู้กับบอสเลยครับ ใช่ป่าวะเฮ้ยยังดิ จำไม่ได้แล้วโอเคเล่นๆไปเถอะ ผมว่ามันน่าจะสู้แล้วแหละตรงนี้รู้สึกจะมีสีแดงอยู่
Okay.
โอเคผมว่าผมพร้อมแล้วนะ เลือดอะไรก็เต็มหมดแล้วโอเคลุยเลยก็แล้วกัน อ่ะไม่ใช่ประตูนี้เหรอ มาทางนี้ครับ ตรงนี้มีเอกสารให้อ่านอีกอันนึงฮะอยู่ที่ไวท์บอร์ด
Roger.
โอเคฮะพอเราออกมาจากข้างนอกนะครับก็จะเจอบอสเลยนะฮะ โอเค ก็เตรียมตัวให้พร้อมครับเอาเลือดเอาอะไรมาให้เยอะให้แล้วกันนะเพราะว่ามันบอ สมันชอบดูดเลือดอะส่งลูก
That thing is huge.
น้องมาดูดเลือดเราได้นะฮะ
Do you really think we can kill it?
เอา อาวุธ
Watch out! It's firing off some...
แล้วก็ ขึ้นไปข้างบน
It's all on you, Chris. I've got your back.
โอ้โหมาละ ระวังเฮ้ยเชวังมึงขึ้นมาเร็วๆ เติมเลือดดิมึงจะโอ้โหอะไรของมึงเนี่ย ลบไป มันมีพวกเศษเนื้อเศษอะไรเงี้ยคือเป็นพวกลูกน้องมันฮะ ให้เชื่อว่ามันจะตายไป มาเพียบเลยโอ้โหเต็มเต็มเราเลย เอาเฮ้ยโดนตัวเอง อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นลูกไฟมานะฮะ โอเคนี่แหละที่เราต้องการนะฮะ พอมันงอกหัวตาโตมาแล้วเนี่ยก็ใช้ rocket ครับมันไม่ใช่ rocket ดิมันคล้ายๆเป็นปืนเลเซอร์ อยู่ไหนวะปืนอะปืนอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็น เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ลูกน้องมันเยอะแยะไปหมดเลยอะ โอเค ก็วางฟิวทิ้งไปครับให้มันช้า โหเลื่อน มันมาอีกชุดหนึ่งแล้ว ต้อง
Chris! Above you! Thanks, partner.
ลูกฮะจัดการให้หมด ลูกสองมันช้าเว้ยไม่ทันใจเราเลย โอเคเหลือลูกนึง หมดยัง โอ้ยโดนพวกโอ้โหมาเพียบเลย โอ้ยเติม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 
I owe you one.
โอ้ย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 นั่นแล้ว เล็งยิง เอาเชื่อมันปิดไปแล้ว นี่ฮะ ไม่ได้แล้วต้องเอาใหม่ โอ้ยลูกน้องแม่งก็มาเยอะไปหมดเลย หมดยัง มาแล้ว ชนะยัง เฮ้ยมันไม่ดอกเลือดเลยว่ะ มีสีโอ้ยเอาเฮ้ย ต้องเอาให้มันตายแล้ว มันตายครับ โอ้ ไม่มีเลือดให้เราเลยอะ สู้ตาย ไหนอีกไหนอีก น่าจะอีกทีนึงแต่ลูกน้องแม่งมาเพียบโอ้ยลูกน้องแม่งมาเพียบเลย เอาปืนนี้ยิงแม่งเลย โอเคชนะ <laughs> ไม่ต้องใช้ไอ้ปืนเลเซอร์ยิงฮะ ลูกน้องมันมาเพียบเลยหยิบไปหยิบก็เดี๋ยวโดนลูกน้องมันสอยอีก ก็เลยยิงแม่งไปเลยก็แล้วกัน โอเค ตายไปรอบนึงนะฮะก็โดนไอ้ลูกน้อง โดนลูกน้องมันดูดเลือดตายเลย <sighs> ก็เดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับสวัสดีครับ